อืม กินไข่ย่าง กับข้าวหลายอย่างวันนี้ อืมมะแตงโมเหลือง ก็หวานนะ ก็หวาน ซื้อเม็ด เอ้ยเนี่ยเราเอาเม็ดเมล็ดเนี่ยไปตากแดดปลูกได้ไหม นะ ปลูกแตงโมในสวน มันหวาน อร่อยดี อะไรอะไรเป็นเงินไปหมด <laughs> มากินกุ้งอ่ะ
กินแล้ว
เดี๋ยวมันไม่กรอบกินตอนเนี้ยกรอบกรอบอร่อยร้านปะยะ ปะยะหน้ากุโบ อืม